เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้เราจะมาอัปเดตเงินเข้าบัตรคนจนอีกแล้วนะคะ
สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน และเป็นผู้พิการนะคะ กลุ่มนี้จะรับสองเด้ง สามารถกดเป็นเงินสดและสะสมได้นะคะ รวมรับ หนึ่งพัน บาทสำหรับการโอนเงินงวดสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน และเป็นผู้พิการนะคะ ท่านจะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน ในกรณีที่ท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเป็นผู้พิการก็คือมีมีบัตรประจำตัวคนพิการ ท่านจะได้รับการโอนเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน โดยผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนและเป็นผู้พิการจะได้รับเงินเพิ่มอีก แปดร้อย บาทนะคะ โดย จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีที่ท่านได้แจ้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ รวมกับวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมอีก สองร้อย บาทสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รวมเป็น สอง รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ มาอัปเดตตารางการโอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ผ่านมามีโอนไปแล้วทั้งหมดนะคะ สาม รายการหรือ สาม วันเริ่มเริ่มวันที่หนึ่งของเดือน วงเงินซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าการหุงต้ม หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน กรกฎาคมถึงกันยายน หกห้า เงินค่ารถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาทต่อเดือน รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล คสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือน วันที่ สิบห้า ของเดือนนะคะ เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทท่านจะได้รับเงินคืน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาทผู้ถือบัตรจะเป็นผู้ชำระอีกนะคะ และมาถึงวันที่ ยี่สิบสอง รายการสุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะคะ
ท่านจะได้รับ สองร้อย บาทสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก่อนหน้านั้นผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านก็จะได้รับ แปดร้อย บาทโอนเข้าบัญชีของท่านนะคะ อัปเดตล่าสุด ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า